อย่ายิ้มอย่ายิ้ม ตอนนี้หมดยัง โอเค ถามเลย
อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไดโนเสาร์นะฮะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะ
ใครรู้จักไดโนเสาร์บ้างครับ
เดี๋ยวก่อน ประเทศไทยนะ
ครับผม
พบไดโนเสาร์เป็นที่แรกอยู่ที่จังหวัดใดครับอย่าเพิ่ง
ผิดมากเลยครับกาฬสินธุ์นะครับ
เอามือจับหูมือจับหู
ไม่ใช่สิงห์บุรีนะ เอาเลยนะเดี๋ยวนับนะจับหูนะ
มือจับหูครับ
หนึ่ง สอง
สอง ยัง
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
โอ้โห เราเห็นน้องคนนี้ก่อนเลยนะจังหวัดอะไรครับ
ผมที่เราก็เห็นน้องคนนี้ก่อนให้เราสัมภาษณ์นะครับ
น้องมาสัมภาษณ์ครับ
สวัสดีครับน้องอะไรครับ น้องอะไรนะครับ น้องเฟิร์นครับ ที่
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอะไรครับ บอแมนแน่
โบแมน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 
บอแมนบอแมน บอแมน
ขอนแก่นถูกต้องครับถูกต้องนะครับขอนแก่นนะ
ขอนแก่นถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับตบมือให้น้องเฟิร์นด้วย
แมนละแน
ของพี่เองนะครั่บ
ครับ
ที่แรกนะครับที่เราขุดค้นพบไดโนเสาร์เนี่ยก็คือจังหวัดขอนแก่นนั่นเองอันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็จำกันไว้ด้วย
จังหวัดขอนแก่น ใช่
แหมเราแค่ถามคำถามไปไม่กี่คำถามที่เรารู้เลยนะคะเนี่ยว่าเยาวชนของชาติเราเนี่ยฉลาด
ฉลาดคิดไหมคะเพราะฉะนั้นฉลาดคิดอันแรกนี่ตอบโจทย์ไป
ต้อง
ถูกค่ะ
แล้ว เก่งมากปรบมือให้ตัวเองด้วยเยาวชนของชาติของเรานะคะเก่งมากและต่อไปคืออะไรล่ะคะพี่รอนอันดับต่อไปฉลาดคิดแล้วอะไรอีกอ่ะพี่รอน
อันแรกเนี่ยตามความขวัญนะครับฉลาดคิดแล้วก็จิตอะไรนะ จิตบริสุทธิ์
จิตบริสุทธิ์
ถูกต้องครับผม
เก่งมากแต่ละคนโอเคเดี๋ยวเราจะ
ปั๊มแล้ว
มีละคร
ค่ะ
มินิละคร
ละคร จิตบริสุทธิ์นะคะวันนี้เราจะมีละครหุ่นนะคะมาสอนให้น้องๆได้รู้นะคะ ว่าการเป็นเด็กดี10ประการเป็นอย่างไรบ้าง
ร้องกันได้หรือเปล่าเด็กดี10ประการ โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องมาช่วยพี่มะลิกับข้าวนึ่งกันด้วยนะเดี๋ยวให้น้องๆ AIF ไปเตรียมตัวข้างหลังก่อนเลยไป